นี่มันนั่งสมาธิทุกคน ใช่ไหมไม่ใช่หลับใช่ไหม ต้องนั่งอยู่ทุกคนถ้าหลับคงไม่ได้นั่งอย่างนี้ทุกคน บาลูทุกคนบาลูออกจากสมาธิทุกคน สวัสดีครับ โอ้ยผมไม่กล้าเสียงดังเลยเห็นบาลูนั่งสมาธิ บาลูกินข้าวยัง กินข้าวเหรอแล้วลาซูล่ะซูมาไหม
กลับแล้ว
กลับแล้วอ๋อซูมาจะกลับแล้วโอ้ทุกคนเสียดายนี่9 โมงกว่าทุกคนผมเพิ่ง อ๋อฤาษีเหรอ แต่ว่าท่านฤาษีไปหาบาลูที่ถ้ำมาทุกคนนะแต่ว่าบาลูได้รู้ความรู้เนี่ยเรื่องสมาธิจากท่านฤาษีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้ผมพาพี่ FC ทุกคนไปเยี่ยมหาบาลูหรือว่าครอบครัวคนป่ากันทุกคนนะตอนนี้ครอบครัวก็เหลือกันแค่2คนนะบาลูกับลาซูทุกคนนะซึ่ง ทุกคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วทุกคนที่ผมลงคลิปไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน ตั้งแต่เราทำคลิปมามีอะไรเกิดขึ้นกับคนป่าบ้างพี่ๆทุกคนหรือว่า FC ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็น่าจะได้ดูคลิปไปอยู่ทุกคนนะ ก็วันนี้จะพาพี่ทุกคนเข้าไปเยี่ยมบาลูเราไปดูว่าบาลูเป็นไงบ้างเพราะ วันก่อนนั้นผมมาบาลูเหมือนจะมี แบบ คิดเลยไม่ดีคิดสั้นนี้ทุกคนนะก็ หน้าคว่ำไปน้ำแล้วก็แบบ เสียสติทุกคนนะแล้วก็เขาก็ตื่นมาฟื้นมา ผมก็มีบ่นมีว่าไปด่าไปนะว่าอย่าทำแบบนั้นอีกมันไม่ดีนึกถึงหน้าลูกบ้างถ้าลูกอยู่คนเดียวจะเป็นไงทุกคนให้เขาสงสารลูกบ้างแล้วก็ก่อนนั้นแล้วก็ต่อมาก็ผมก็เจอลุงเลี้ยงผีอะ มาที่กระต๊อบคนป่าทุกคนนะมาที่บ้านบาลูตรงนี้ที่ผมไปสร้างให้ ก็ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวบาลูก็ดีขึ้นแล้วทุกคนเพราะเป็นช่วงแบบว่ากำลัง move on กำลังทำใจยากทุกคนนะเดี๋ยวแกดีขึ้นโอเคงั้นไม่เสียเวลาทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมทีทุกคนฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 นาทีทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเราเดินไปทางไปที่บ้านบาลูหรือว่ากระต๊อบคนป่าดีกว่าทุกคนไป โอ้ทุกคนวันนี้ผมบอกว่า แดดออกดีมากเลยพี่ ดูสิ คือมันไม่ร้อนแล้วก็มันไม่ต้องกลัวฝนตกทุกคนเพราะว่า เมฆครึ้มไม่ค่อยมีวันนี้ทุกคนนะ นี่ ใช่ปะนี่เป็นหน้าบ้านของ คนป่าทุกคนมาถึงแล้วทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอบาลูหรือเปล่าหรือว่าลาซูมาด้วยหรือเปล่านะ แต่อันดับแรกผมเจอกองไฟแล้ว ใช่ปะ กองไฟติดแล้วทุกคน ไปดูกันว่าจะเจอบาลูอยู่ข้างในหรือเปล่า มีกองไฟติดแปลว่ามีคนมาแล้ว ทุกคนทุกคน เจอแล้วทุกคนบาลูบาลู พี่ บาลูนั่งสมาธิพี่ นี่บาลูนั่งสมาธิทุกคน ใช่ไหมไม่ใช่หลับใช่ไหม ต้องนั่งอยู่ทุกคนถ้าหลับคงไม่ได้นั่งอย่างนี้ทุกคน นี่บาลูฝึกเขียนทุกคน รอทุกคนผมจะไม่รบกวนนะให้บาลูนั่งสมาธิก่อน นั่งนิ่งมาก มาลู มาลู มาลูออกจากสมาธิทุกคน สวัสดีครับ โอ้ยผมไม่กล้าเสียงดังเลยเห็นบาลูนั่งสมาธิ บาลูกินข้าวยัง กินข้าวเหรอแล้วลาซูล่ะซูมาไหม
มากลับแล้ว
กลับแล้วอ๋อซูมาจะกลับแล้วโอ้ทุกคนเสียดายนี่9 โมงกว่าทุกคนผมเพิ่งจะเข้ามาถึงนะต้องเดินมาไกลก็เลยช้าหน่อย อ๋อสมาธินั่งสมาธิใครสอนใครสอน
เอา หี
ฮะ
ดี
ท่านฤาษี อ๋อฤาษีเหรอ แต่ว่าท่านฤาษีไปหาบาลูที่ถ้ำมาทุกคนนะแต่ว่าบาลูได้รู้ความรู้เนี่ยเรื่องสมาธิจากท่านฤาษีทุกคน
ให้มือนั่งที่
อ๋อ
นั่งสมาธิ
ให้นั่งสมาธิเหรอ แบบทำใจให้สงบใช่ป่ะทำให้แบบนิ่งๆใช่ป่ะ
ให้ ลาสบี
อ๋อสมาธิแล้วก็
สบาย
อธิษฐานสาดาสบีอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยพี่ผมไม่น่าเชื่อเขาจะสามารถ ยังไงเรียนรู้เรื่องนี้ได้ทุกคนนะ อย่างที่บอกคนผมว่าเขามีความสามารถของเขาอยู่แล้วทุกคนนะแค่เรายังไม่หาไม่เจอแค่นั้นเอง มารูมานานหรือยัง
เช้า
มาตั้งเช้าเหรอ อ๋อมาดูมาตั้งแต่เช้าทุกคนนะ โอ้มาดูอากาศดีมากวันเนี้ย มาดูแปรงฟันยัง นะแปรงฟันเหรออย่าลืมแปรงฟันนะ โอ้ยแปรงฟันเขาแปรงฟันด้วยทุกคน นี่มาดู ผมมีอันนี้มาให้เป็นยากันยุงเดี๋ยวมาดูกันไว้ใช้แหละ เพราะว่า ใช้ในถ้ำได้ในป่าก็ใช้ได้ นี่มาดูนี่ เก็บไว้ใช้นะนี่ใช้แล้วเราจะใช้ดูก่อน นี่มีซองที่แกะหนึ่งซองด้วยแกะแล้วอะ เนี่ยมาดูนี่ ใช้อย่างงี้นี่บีบออกมาเอามือมา บีบออกมาปุ๊บ แล้วก็ทาตัวนะทาตัว ทาตัว ทาเนี่ยยุงไม่กัดนี่ไม่กัดไม่กัด ยุงจะไม่กัดทาขาก็ได้ โอเคเปล่าเอาดูเก็บไว้ใช้เอาไปเลย เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้ เดี๋ยวปูเสื่อนั่งก่อนมารู้ อากาศดีมาก มารู้อยากผมอยากเจอ ลาซู มาวันไหนพรุ่งนี้มาเปล่า ฮะ พรุ่งนี้ลาซูมาเปล่า
กลับแล้วกลับมาแล้ว
เขาบอกว่าหมากลับแล้ว ผมบอกพรุ่งนี้ลาซูมาเปล่า
โอ้
ฮะ อ๋อวางฟืนเหรอ อ๋อกั้นเขตเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อที่วางเตา
โอ้
อ๋อ
ซุ่มซุ่มไอ้
ทำสูงขึ้นเหรอ มาเชือกเหรอต้องมาเชือกเหรอ อ๋อ อะไรไม่มีผมลืมเอาสังกะสีมาทุกคนนี่ ต้องใช้นี้แผ่นวางใช่ป่ะอะไรวางตรงนี้ใช่ป่ะ อ๋อแล้วก็เอาดินมาวางอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้พรุ่งนี้นะ วันนี้ลืมเอาของมารู้ไม่เป็นไรนะ จะใช้เหรอ คนจะบอกว่าผมมาหา ครอบครัวคนป่าชีบางทีก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะแค่ให้มาอัปเดตให้พี่ FC ได้ดูชีวิตประจำวันเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วอีกอย่างช่วงนี้ผมเป็นห่วงเขาทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่งจะสูญเสียคนที่รักไปไม่นานเนี้ยมันทำให้เขาแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกเงี้ยทุกคนมันตันอ่ะ อ๋อ เข้าใจบรรลุจะเอาไม้กั้นสองฝั่งนี้ใช่ป่ะเราจะเอาสังกะสีผ้านี้ใช่ป่ะ ผ้าบนนี้เหรอ สี่ฝั่งเลยเหรอ เพราะมันเป็นหลุมนะแล้วก็ทำนี่วางลงไปเงี้ยอ๋อโอ้โหคน ไอคิวเขาดีนะพี่ผมว่าอ๋อเข้าใจละฝั่งนู้นไว้ฟืนนะบาลู ไอคิวเขาดีทุกคน เขาต่อยอดอย่างที่เราทำไว้ได้ทุกคนนะเขาต่อยอดได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเอาสังกะสีสักแผ่นทุกคนไว้รองก้น ก้นแบบพวกขี้เถ้าขี้ถ่านทุกคนให้เขานะ กำลังออกแบบของเขาอยู่นะ อ๋อบาลูต้องเอาเชือกมัดเลยไอ้ตะปูดิเพราะว่าถ้าเป็นเชือกเดี๋ยวมันโดนความร้อนละลายใช่ป่ะ
ไม่รู้ ไม่คิดมากแล้ว
บาลูไม่คิดมากแล้วอ๋อดีแล้วบาลูต้องไปต่อนะ เดินหน้าไปต่อนะอย่าไปจมปลักอย่าไป อยู่แบบสิ้นหวังโอเคเปล่า
อย่ามารู้
เรามีอนาคตได้อีก เราไปต่อได้อีกรู้เปล่า เดี๋ยวช่วยบาลูทำกันทุกคน มาช่วยกันทำบาลูเดี๋ยวช่วยผมช่วยทำนะ มา เรามาช่วยบาลูทำดีกว่าทุกคน ยังไม่กินยังไม่กินยังไม่หิว อ๋อนี่เหรอ อ่ะตอนนี้อีกท่อนหนึ่ง วัดก่อนอ๋อมีวัดขนาดด้วย มีท่อนด้วยอ๋อ ทุกคนเอาตรงนะผมว่าคนป่าเขามีความสามารถของเขานะแค่เรายังไม่เคยรู้แค่นั้นแหละเขาอาจจะไม่แสดงให้เราเห็น ก็คือไม้ที่ได้มาจากป่าก็คือใช้คุ้มอ่ะทุกคนใช้จนหมดอ่ะ อย่างน้อยถ้ามันแห้งก็เป็นพวกฟืนหรือว่าถ้าเป็นเชื้อไฟได้ นะดูที่ผมวางให้ โอ้โห แข็งแรง นี่ นี่เหรอ อ๋อ แล้วอันนี้อันหนึ่งอ่ะ ต้องเอาสั้นอย่างนี้ อย่างนี้ถึงจะสวย แล้วสั้นอันนี้ต้องอย่างนี้ อันนี้ได้ปะล่ะเนี่ยอันนี้ได้นะจริงอ่ะไม่เป็นไรแค่เป็นปุ่มๆนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไว้อย่างเงี้ยให้มันแบบใหญ่ๆไม่เป็นไรขอเป็นขอบเฉยๆเราตัดตรงนี้ออกไปละนี่เอาไงว่าตัดตรงนี้ออกตรงนี้มันใหญ่ตัดนานนะ แล้วแต่บาลู วางบนนี้เอาดู มาให้นับ ยอดสุดยอด กำลังโคตรดีทุกคน เพื่อนอะได้ปะยาวไปอยู่เหรอนิดนึงนิดนึงมาดู ไม่ต้องใช้ตลับเมตรไม่ต้องใช้เครื่องมือ ใช้สายตา กับความมั่นใจ โอ้เยี่ยมมาดูดีเลยอ่ะ นี่เอาสังกะสีมาวางนะแล้วเอาดินใส่อย่างนี้ เยี่ยมเลยสวยเลยมาดูดีมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาพวกนี้มาจัดการให้ตะปูนะ ตอกให้เก็บงานให้หมดนะ มันมีการทำให้มันเป็นเหลี่ยมๆทุกคนนะให้มันวางมันไม่กิ้งทุกคนดู บาซูสบายใช่ป่ะบาลู บาซูดีขึ้นยัง สุดยอด นี่ทุกคนเป็นจุดที่จะวางพวก เชื้อไฟตรงนี้เอาสังกะสีมาวางปิดไปเลยแล้วก็วางเอาดินตรงนี้ทุกคนดินที่เห็นอยู่เนี่ยวางบนนี้เพื่อป้องกันความร้อนนะ ดีมากเลย อ๋อพรุ่งนี้เขาจัดการไม่รู้แต่พรุ่งนี้ผมจัดการให้ สุดยอด IQ บาลูทำไมถึงตั้งใจทำเงี้ย
เออ ฮะ มาดูจะ บอก ลาซูอยู่นี่
ฮะ
จะอยู่นี่
จะอยู่นี่ เอาให้ดีบาลู ดีใจนะเนี่ย
จะมานี่
ทุกคน บาลูบอกว่า จะบอกลาซู จะมาอยู่นี่กันสองคน อยู่ตลอดเลยเหรอ เมื่อไหร่อ่ะ
ลาซูก่อน
อ๋อคุยกับลาซูก่อน ทุกคน วันนี้ผมได้ฟังข่าวดี ที่ผมแบบไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้นะจากปากบาลู บอกว่าจะพา บาลาซู มาอยู่นี่พี่ มาใช้ชีวิตที่นี่สองคนพี่ๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอยู่นานแค่ไหนหรือว่าจะมาอยู่เมื่อไหร่ เขาบอกว่าจะคุยกับปรึกษากับลาซูลูกชายเขาก่อนทุกคนนะ ผมดีใจมากพี่ เฮ้ย ดีใจจริงๆนะทุกคน มารู้ถ้ามารู้มาอยู่ผมดีใจมากเลยเนี่ย ทุกคนนี่คือสิ่ง <laughs> ผมไม่คิดว่าจะลาซูจะพูดกับผมนะ คือตอนนี้เขาเริ่มแบบปล่อยวางแล้วเริ่มเดินหน้าต่ออย่างเงี้ยทุกคนเขาเริ่มจะคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆทุกคนนะไม่ไปจมปักอะไรเดิมๆละ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยว ยังไงผมจะรอนะ รอวันที่ลาซูบอกจะ กับบาลูจะมาอยู่นี่สองคนแล้วก็ผมจะมาเยี่ยม จะอัปเดตการเป็นอยู่ของเขาทุกคนนะจะดูว่าถ้าเขามาอยู่อย่างเงี้ยจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง นี่ขนาดไม่ค่อยได้มาอยู่ทุกคนมาบ้างกลับบ้างเขามีการเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดไม่ให้มันรกไม่ให้มันดู ยังไงไม่ให้มันดูแบบว่า ไร้ชีวิตชีวา เขารดน้ำต้นไม้เขาถอนหญ้าเขากวาดพื้น ทำความสะอาด เหมือนเป็นบ้านแท้ๆเขาจริงๆทุกคน มารู้ผมจะรอนะ มีต้นกล้วยต้นกล้วยรอดแล้วไม่ต้องกลัวทุกคนต้นกล้วยรอดละ รอแค่มันโตขึ้นแล้วก็ออกผลผลิตให้บาลูกับลาซูนะ ต้นกล้วยรอดแล้วบาลู รอกินกล้วยอะไม่รู้มีกล้วยหอมเปล่าบาลูรู้จักกล้วยหอมเปล่า
ไม่ป่า
กล้วยป่ากล้วยป่ากินไม่อร่อยเม็ดมันใหญ่ นี่ทุกคนแตกใบใหม่ละ จะบอกว่าน้ำเริ่มใสทุกคนนะ แต่ต้องบอกบาลูว่าต้องระวังลาซูอย่าให้ซนเหมือนเดิม แต่ผมว่าลาซูก็ ตรงนะเริ่มโตขึ้นเริ่มคิดเป็นอะไรเป็นทุกคน บาลู ตอนนี้ลาซูยังเด็กดื้ออยู่เปล่า ดื้ออยู่เปล่า ดื้ออยู่เหรอ บาลูต้องคอยเอาให้อยู่นะอย่าให้ลาซูดื้อนะ อ๋อตี อย่าตีแรงเกินบาลูลาซูเจ็บหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคน <sighs> ดีใจนะพี่ อันนี้บาลูจะกลับกี่โมงอะกลับตอนไหนหรือว่ายังไม่รู้ กลับมันมืดเหรออ๋ออยู่ที่ยาวเลยเหรอ โอ้อยากเจอลาซูจังลาซูยังไม่มาเลยอะอยากเจอมากเลย รอนะรอข้าวโพดกับฟักทองนะเดี๋ยวมันก็ขึ้น ไม่รู้นี่คือต้นอะไรทุกคน ผักชีเหรอ ต้นอะไรผมได้กลิ่นแล้วแปลกๆอะ ถั่วก็เริ่มถั่วสวยจริงทุกคนบอกเลยเนี่ย เริ่มแตกใบเริ่มงอกเรื่อยนี่ก็เริ่มจะเลื้อยแล้วทุกคน รอกินถั่วเลยบาลู รู้อยากกินเปล่า นี่บาลูนี่มาบาลูเขียนทุกคน เก่งมากเลยพี่นี่ บ้านบาลูอ่านดิพูดตามมาบ้าน คน ป่า นี่อ่านว่าบาลู
บาลู
ใช่บาลูบ้านบาลู
บาลู
นี่ทำป้ายเพื่อให้บาลูเฉพาะเนี่ยทุกคน บ้านบาลูรู้เปล่า เนี่ยคือเป็นบ้านบาลูทุกคน สวยมากเลยพี่บอกเลย ไม่รู้ว่าถั่วจะรอดกี่ต้นเพราะว่า บาลูให้ฝั่งนี้มันใบไม่ค่อยสวยบาลูเนี่ย
กิน
หนอนเหรอแต่ว่าตรงนี้วัชพืชมันมีทุกคนไอ้พวกหนอนมันมีทุกคนหนอนใบไม้เนี่ยต้นใหญ่ย่างโดนกินเลยจ้ะ ถั่วไม่ต้องพูดถึงทุกคนนะ ไม่รู้ที่มันไหลต้นกันไปหรือเปล่า
อืม
ไม่เป็นไรหรอ มันจะแย่งสรรอาหารกันดิ โอเค ไม่ก็ไม่ โอเคมาดูเดี๋ยวผม แป๊บนึงผมกลับนะผมกลับไปทำงานที่บ้านต่อ อยากไปเที่ยวบ้านผมเปล่า ไม่อยากไปเหรอ ทำไมอยากอยู่นี่เหรอ อ๋ออยากอยู่นี่ทุกคนรักพื้นที่เขามากทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากไปเที่ยวบอกนะเดี๋ยวพาไปที่ไร่นะ ไปทำไร่ไหม ไปจริงเปล่าถ้าไปจริงก็พาไปเลย ไปช่วยงานที่ไร่หน่อย แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยให้ใครเจอแกได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็ระแวงเรื่อง ความปลอดภัย ตัวเขาแล้วก็ตัวเราด้วยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ จบคลิปแล้วก็ขอ เดินทางกลับบ้านช่วยงานที่บ้านต่อผมสบายใจมากที่ได้รู้เรื่องราววันนี้ เรื่องของบาลูดีขึ้นแล้วได้เห็นบาลูนั่งสมาธิทุกคนนะและอีกอย่างคือบาลูบอกข่าวดีผมนะทุกคนบอกว่าจะ เตรียมตัวแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะเตรียมตัว ไม่มีกำหนด จะพาลาซูลูกชายสุดที่รักของเขามาอยู่ที่บ้านหลังนี้บ้านที่อบอุ่นที่เราสร้างตั้งใจสร้างตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเลย โอเคมารู้ผมขอกลับก่อนนะ ไงพี่ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามเราไปเรื่อยทุกคนนะเราคอยอัปเดตชีวิตคนป่าครอบครัวบาลูให้พี่ได้ดูทุกวัน ให้พี่สบายใจว่าบาลูอยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วไม่ต้องกลัวใครจะมาทำร้ายร่างกายเขาทุกคนนะ ไปให้พี่ขอปิดคลิปจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบายบาลูบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมมาเที่ยวหาใหม่นะบาลูกลับแล้วบาลูบ๊ายบาย